คอลัมน์ พูดจาภาษาโลก กว่าจะได้เข็มกลัดธงชาติไทย ขอออกตัวก่อนครับ วันที่ผมเขียนคอลัมน์นี้จะล่วงหน้าวันที่แฟนคอลัมน์อ่านหลายวันทีเดียว ผมกลัวเนื้อหาจะแห้งเกินไป ทั้งๆที่มีเรื่องที่ผมจับตามองอยู่ เช่น ความตึงเครียดระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซีย เอาไว้ในวันข้างหน้าขอเขียนเรื่องนั้น เพราะจากประสบการณ์ผมที่อยู่อินโดมา ผมรู้ว่าคนอินโดรู้สึกอย่างไรกับคนมาเลเซีย วันนี้ขอเขียนเรื่องที่ออกเบานิดนึง แต่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่แฟนคอลัมน์หลายท่านประสบกับตัวมาบ้าง ตั้งแต่มีการปะทะกับกัมพูชา ผมสงสัยอยู่ว่าทำไมฝ่ายเขาถึงมั่นใจขนาดนี้ ถ้าจะบอกว่าเขาถูกหนุนจากฝรั่งเศส แล้วไงครับ ถ้าเป็นฝรั่งเศสเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วผมเข้าใจ เพราะยุคนั้นฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของโลก แต่ยุคนี้ไม่ใช่ครับ ขนาดในทวีปแอฟริกาที่ฝรั่งเศสยังพอมีอิทธิพลอยู่ หลายๆประเทศเริ่มทยอยเชิญทหารฝรั่งเศสออกครับ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นลูกรักฝรั่งเศส ผมถามอีกครั้งแล้วไง เป็นลูกรักของโลกตะวันตกก็ไม่ใช่ เป็นลูกรักของจีนก็ไม่เชิง ในช่วงแรกที่เกิดปัญหาระหว่างสองตระกูล จนดึงชีวิตของทั้งสองประเทศมาปนด้วย ทั้งๆที่พวกเราทั้งสองประเทศไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ในช่วงนั้นๆเข้าใจได้ว่าอดีตผู้นำกัมพูชาใช้กลยุทธ์เดิม เปลี่ยนทิศความสนใจของคนในบ้านเขา หันมาเกลียดชังศัตรู อันนั้นเข้าใจได้ครับ แต่เมื่อถึงขั้นปะทะกัน ถึงขั้นต้องเสียเลือดทั้งสองฝ่าย เขาทำเพื่ออะไร แล้วเขายังมั่นใจทำไม ผมบอกเลยว่าณเวลานี้ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันกับอดีตนายกของเขา เป็นฮีโร่ในสายตาคนกัมพูชา ผมไม่ได้พูดถึงตาสีตาสา ชาวบ้านตาดำๆ ที่อยู่ห่างข้อมูลข่าวสาร คนระดับชนชั้นกลาง คนรุ่นใหม่ คนมีการศึกษา อวยผู้นำกับอดีตผู้นำของเขา ที่ทำงานของผมมีสำนักงานในทุกประเทศของอาเซียน เพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ในกัมพูชา เวลาต้องคุยกันเรื่องงาน เวลาคุยทั่วไปเราไม่มีอะไร ไม่ขัดแย้งกัน เคยคุยอย่างไรก็คุยอย่างนั้นต่อ ไม่มีทะเลาะ ไม่มีการกระแนะกระแหน ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เวลาทีมงานผมแอบส่อง ไอ จี ของพวกเขา โอ้โห ถล่มไทยเละ ทุกอย่างที่มาลีและกัมพูชาแถลง พวกนี้โพสต์และพูดต่อ เขาเชื่อเต็มร้อยเต็มใจจริงๆ ผมก็นึกว่าแค่กลุ่มหนุ่มสาวที่ไม่รู้เรื่องอะไร อาจตามกระแสก็ว่ากันไป แต่เพื่อนผมที่ทำงานในแวดวงประกัน บอกว่าเขามีเพื่อนระดับ ซี อี โอ บริษัทข้ามชาติ มีชื่อเสียงขนาดใหญ่ เป็นชาวกัมพูชา เวลาคนคนนี้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ไม่ต่างกับที่ทางการกัมพูชาถล่มไทย เหลือเชื่อครับ ถ้าเรามองกันแบบแฟร์ๆ กัมพูชามีความจริงของเขา ไทยก็มีความจริงของเรา ถ้าอย่างนั้นแล้ว ความจริงที่แท้จริงอยู่ตรงไหน ผมรู้อย่างเดียวว่าเราสองประเทศอาจต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบกว่าปี กว่าจะก้าวข้ามการปะทะในครั้งนี้ได้ ซึ่งน่าสมเพชพวกเราจริงๆครับ เพราะสองประเทศไม่ขัดแย้งกัน ปัญหามาจากความโลภและความอำมหิตของสองตระกูลเท่านั้น ผมขออนุญาตเล่าเรื่องออกขำๆ แต่ทำให้ผมโมโหชิบหาย ตอนที่เกิดขึ้นครับ นอกจากบริจาคเงินช่วยเหลือทหารแนวหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของเรา และอุทิศบุญกุศล เวลาทำบุญให้ปกป้องพวกเขา ผมไม่รู้จะส่งใจช่วยและช่วยเหลืออย่างไร อยากจะทำมากกว่าที่ทำอยู่ แต่ไม่รู้จะทำอะไร อยากสักธงชาติไว้บนหน้า ไม่มีทางทำ เพราะผมกลัวเข็ม เลยพูดไปอย่างนั้น ผมไม่กล้าบริจาคเลือด เพราะความกลัวเข็มของผม ผมกลัวว่าผมจะเป็นลมเสียก่อน ก็เลยคิด ซื้อเข็มกลัดธงชาติไทยติดสุดก็ยังดี ผมคิดว่าเข็มกลัดธงชาติไทยคงหาไม่ยาก ตามร้านขายเครื่องประดับ ราชการทั้งหลายน่าจะมี เลยหาใน Google โดยเน้นร้านที่อยู่ใกล้บ้านเป็นหลัก โทรไปร้านแรก เขาไม่ขาย โทรไปร้านที่สองก็ไม่ขาย โทรร้านที่สาม ร้านที่สี่ ร้านที่ห้า ไม่มีเว้ย เลยโทรไปที่ร้านเครื่องเขียน ในหมู่บ้านที่ขายทุกอย่างในโลก ไม่ขายเหมือนกัน ผมเลยต้องดูออนไลน์ ปรากฏใน Lazada Shopee หาง่ายมากครับ แต่บางอันกว่าจะได้ต้องรออาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะส่งจากต่างประเทศ บังเอิญมีเจ้าหนึ่ง โฆษณาว่า ซื้อวันนี้ได้วันนี้ ถ้าสั่ง Express ผมเลยสั่งซื้อหลายชิ้นด้วยความภาคภูมิใจ และด้วยความตื่นเต้นในราคารวมค่าส่งไม่ถึง สองร้อย บาทครับ วันนั้นผมไม่อยู่บ้านทั้งวัน แต่เนื่องจากสั่งของผ่าน Shopee ค่อนข้างบ่อย เรื่องที่อยู่มีบันทึกอยู่แล้ว ที่อาจจะต้องเฝ้ารอคือ โทรศัพท์จากคนส่งของ ซึ่งจะมีอยู่สองประเภทครับ ประเภทแรกคือผมกำลังไปครับ บ้านพี่อยู่ซอยไหน บอกไปก็จบ อีกประเภทคือ ผมอยู่หน้าบ้านครับ โดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัว และอีกประเภทที่หลังๆนี้ผมไม่เจอแล้ว แต่ในช่วงแรกๆที่สั่งของออนไลน์เจออยู่บ้าง คือคนประเภท ระหว่างหาบ้านเราอยู่ ไม่ว่าเราจะอธิบายเส้นทาง และชื่อซอยกี่ครั้งก็ตาม เขาจะให้เราถือสายระหว่างที่เขาหาบ้านเราอยู่ ไม่ว่าจะใช้เวลา สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีก็ตาม แบบนี้ผมรำคาญ เพราะตอนบอกทางเขาไม่ฟัง แต่พอหลงทางอยู่ๆผมต้องฟังเขา ในวันที่ผมรอเข็มกลัด จะบอกว่ารอก็ไม่ถูก เพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน ผมได้รับโทรศัพท์ช่วงบ่ายจากคนที่กำลังส่งของ เขาถามว่า ซอยบ้านพี่ซอยอะไรครับ ผมบอกเขาไป หลังจากนั้นไม่นานเขาบอกว่าเขาถึงหน้าบ้าน ผมบอกให้เขาเสียบตู้จดหมายได้เลย ทุกอย่างก็น่าจะจบใช่ไหมครับ เมื่อถึงบ้านผมไม่เห็นของ ทั้งในบ้านทั้งในตู้จดหมาย เลยถามแม่บ้านว่ามีคนส่งของหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่เห็น ผมก็เลยออกไปดูใหม่เผื่อตกหล่นข้างประตู หาตรงไหนก็ไม่มี ผมเลยพยายามโทรหาคนส่งของ เขาไม่รับสาย เลยเข้าไปดูใน Shopee ผมพบว่าคนส่งของถ่ายรูปส่งของจริง แต่ได้ไปส่งผิดที่ตามพิกัดที่ปรากฏ ผมเลย search หาพิกัดนั้นใน Google Map ปรากฏว่าอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไม่ไกลบ้านผม และใน Google Map ขึ้นชื่อสถานที่เป็นอพาร์ตเมนต์พร้อมเบอร์โทร ผมก็ไม่คิดอะไรเลยโทรไป เพื่อถามว่ามีพัสดุชื่อนี้อยู่ตรงนั้นไหม ถ้ามีผมจะไปเอา เพราะมีการส่งผิดที่เท่านั้นเองครับ ไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่น่าจะเป็นเรื่องเยอะใช่ไหมครับ แต่คนรับสายแม่ง พอโทรไปผมถามว่าที่นี่ต่างชื่ออพาร์ตเมนต์ใช่ไหมครับ เขาตอบว่าใช่ครับ พอจะเริ่มอธิบายมีการส่งพัสดุของผมผิดที่ คาดว่าน่าจะส่งที่นั่น ยังไม่ทันพูดจบ ไอ้นี่พูดว่า คุณโทรไปหาคนที่ส่งของไปไม่เกี่ยวกับที่นี่ และจะรีบวางเหมือนเวลาพวกเราโดนคอลเซ็นเตอร์ ผมบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมแค่อยากถามว่าตรงนั้นมีพัสดุผมหรือไม่ เขาตอบว่าผมไม่รู้ ผมเลยถามกับเขาว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้ไหม เขาบอกว่าไม่มี มีแต่ผม ผมเป็นแอดมิน วางก่อนนะ แล้วมันวางไปเลย น่าโมโหไหมครับ ผมก็โกรธสิ เลยโทรกลับขึ้นเสียงกับเขาว่า มีพัสดุอยู่ตรงนั้นหรือไม่ เขาตอบว่าผมไม่รู้และไม่สน แต่ก่อนที่เขาจะวางผมด่าเช็ดเลย ซึ่งไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่มันโมโหครับ ก็เลยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นใจบรรดาคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกด่าเวลาโทรหาใครต่อใคร แต่ผมไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์ครับ ยอมรับว่าผมหงุดหงิดอยู่นาน ไม่รู้จะทำอย่างไร ไออยากได้พัสดุก็อยากได้ แต่จะต้องโทรไปหามันอีก หรือจะต้องไปที่ของมันผมก็ไม่เอา ผมเลยโทรที่ Shopee คุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ คนส่งของส่งผิดที่ และสถานที่ที่ส่งนั้นมีคนโง่รับโทรศัพท์เลยช่วยอะไรไม่ได้ ทาง Shopee ก็เช็คดูพิกัดและบอกว่าจะส่งเงินคืนให้ แต่จะพยายามติดต่อคนส่งของอีกรอบก่อน คราวนี้ผมเลยพยายามสั่งใหม่ โดยที่ไม่ต้องกดประเภทสั่ง Express คือสั่งซื้อวันนี้ได้อีกสองวันก็ยังดีครับ สั่งเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร คนส่งของเป็นประเภทถึงหน้าบ้านปุ๊บโทรปั๊บ ผมเลยบอกเขาว่าแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแจ้งแม่บ้านให้ เพราะผมไม่อยู่บ้าน หวังเสร็จผมโทรไปบอกแม่บ้านซึ่งกำลังซักผ้าอยู่ เดี๋ยวเขาจะออกไปรับพัสดุให้ เวลาผ่านไปไม่ถึงนาที คนส่งโทรหาผมพูดว่า ผมรอนานแล้วนะ ด้วยความรำคาญผมเลยบอกว่า น้องถ้าอย่างนั้นโยนเข้ามาในบ้านเลย แล้ววางไป ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเจอผมที่ไหน และเห็นเข็มกลัดที่ผมติดกับสูทอยู่ ให้รู้ว่าผมใส่ด้วยความภาคภูมิใจ กว่าจะได้มาผมเกือบต้องฆ่าไอ้โง่ๆสองคนก่อน ใครจะไปรู้ว่าการหาเข็มกลัดธงชาติไทยมันยากเย็นขนาดนี้